ปลาไม่บาดนี่
มาปลาใหม่ปลาใหม่ก็ยังพอคือเก่าพี่น้องโอ้ย
ข่อยว่ามองโน่นอันที่ว่านั่น โอ้จนเนี่ยนั่งข้านเอาเนาะ
อืม
มาปลาใหม่
ไปไปไปมาอีกคือเก่ามาอีกคือเก่า
อือหือปุ่นทางไหนมีบ่ โอ้โห
บ่มีบ่มีบ่มี
นั่นเด้นั่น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  นั่น
มาป่าใหม่ ก็มาอีกคือเก่า เอ้ยเนาะ
อือหือ อุ้ยนี่แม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 ่นี่ นี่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  แม่นเบิดเลยนี่ ปาด
โอ้ย
โอ้ยมองเป็นแปลนพี่น้อง
ป้า
อุ้ยเอาละวะเจ้าของก็เอาคือกันละเว้ย โอ้ย อือหือ
หมอลำเดซ่า
โอ้โห เอาคือกันละวะ
อืม
อ้าว
อืม
แม่นเลยบาทนี่ มาปลาใหม่ได้พี่น้องนี่
อืม อืม
นี่ผ้ามาปลาใหม่ ปลานี่ก็ถือว่าหมัน พาพี่น้องย่างเลาะปลาใหม่ สิเป็นจังไดแน่ ปลานี่เป็นปลายูคาเด้อพี่น้องเด้อ ปลานี่เป็นปลายูคา มาวนทางนี้ เพราะว่าเบิ่งเบิ่งแล้วเห็ดมันออกทางนี้ครับพี่น้อง เมื่อกี้นี่เห็นออก สนั่นอยู่ทางนี้ เฮาก็ต้องวนอยู่แถวมันออกนี่ล่ะ เพราะว่ามันเบิ่งเบิ่งแล้วมันออกอยู่โซนนี้นะท่านผู้ชม เพราะว่าเห็ดเผิงมันออกเป็นโซน เป็นจังไดน้อป่านี่เนาะ เดี๋ยวสิเข้า เข้าไปโซนป่ามัน คันปีกายนี่แถวนี่ก็คักคือกันนี่พี่น้อง แถวนี้ เป็นป่า ปกตินี่
หมอลำเดียวค่ะ
โอ้เขาว่ากายเห็ดว่าซั่น ตาลายเด้อบาดนี้เด้อ หลายบ่
บ่ ดอกเดียวนี่ล่ะก็จะสิถ่ายรูป
โอ้ มาก็เจอแล้วครับพี่น้องข้ามน้ำบักจับมาอือหือ ข้ามน้ำบักจับมา ปกติแล้วโซน ป่าทางนี้นี่ เพิ่นก็บ่ค่อยมีปานใด เห็ดอีหยังน้อนี่ โอ้เห็ดเผิ้งขม แม่นอยู่ ก็พอได้เก็บเด้อพี่น้องเด้อโซนป่านี่ ถือว่าพอได้เก็บอยู่โอ้ของแท้เว้ยนี่ อื้อหือ
ใส่จังได้อื้อหือ
ของแท้ของแท้
ใส่โอ้ โอ้พี่น้องเรียงกันหลายสายเรียง
เจอของแท้เว้ย
เป็นนางเอกเลยตอนนี้
อ้าว เอาก็เอาทั้งนี้คือกันดอกวะ
อืม พูดหมอลำเดชาเอาทั้งพูนมาเลย
อือหื อ
เออ เอาซ่อนเอาทางพี่เดชาเอาทางพูน
นี่ก็เอาคือกันดอกวะ
อืม ว่าแต่มาปลานี่สิบ่หมานหมานอยู่เด้พี่น้อง พอได้อยู่พอได้เก็บอยู่
พอได้อยู่เด้อป่านี่ก็พอได้อยู่ พอได้เก็บอยู่เด้อ นี่เด้นี่เห็ด เห็ดตัวนี่ เฮ้ย อือหือ ส่วนนี้ก็ดอกงามอยู่ได้เห็ดนี่ นั่นเหยียบเป้ง มองหัวปวดหัวแม่ปวดตีนพอดีเลย
อืม โอ้
เออเหยียบจนหัก <laughs> เสียนหาเห็ด <laughs> เสียนหาเห็ดเหยียบเห็ดโอ้ยเจ้าของก็เหยียบคือกัน
บ่ได้ย่างเหยียบเห็ดบาด
เออ นั่นเด้น่ะยังแนมไปยังเห็นอยู่นี่ย่างมาอีกเหยียบที่นี่ได้เนี่ย
ใส่ เอาเบิ่งสิเห็นดอกเห็ดบ่
นั่นเด้น่ะแนมไปยังเห็นอยู่น่ะ
คือเหลื่อมตาแท้
อ่ะพูดแม่น่ะเจ้าย่างกายมาเหยียบเลยน่ะแม่นเบิดเลยน่ะ
โอ้ยมันเหลื่อมแดด เห็นไหมบ่เห็นพี่น้อง โอ้ยพุ่น
แม่นเบิดแล้วน่ะมีแต่ดอกเห็ด
อ้าว โอ้โอ้โอ้จะมันตาบ่หาอยู่หากินครับ ง่ายใจดอกเห็ด
เขาเขาเจ้าว่าตาบ่อยู่หาอยู่หากินว่าซั่น อันนี้ยะแนมไปยังเห็นอยู่นั่นดอกเห็ดอยู่หมองแดด
โอ้แดด
ย่างมาอีก พูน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  พูนหันไปพูนดอกกำลังงามเลย
หันไปพุ่น ใส่เนาะ กำลังดูข้าวอาหารไปพุ่นดอกกำลังงามอยู่ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาบ่ได้เลยตัวนี้
เป็นหยัง
เปีย
เปื่อย
เปื่อยล่ะ
เฮ้ยเปื่อยเก่าดอกมันบ่เปื่อยติล่ะ นี่เด้นี่ เดือมม่งๆอยู่นี่เด้นี่โอ้ยดอกเห็ดตัวนี้ นั่นนี่อุ้ยดอกกำลังตูมเลยคือบ่บ่เห็นเห็ดว่ะ
บ่เห็น
นี่ นั่นเห็นบ่นั่น
เออพี่น้อง ดอกจุ๊บปูจุ๊บปีอยู่บัดนี้ เอ้ย เอ้ย นี่ งามงาม
ดอกกำลังงาม มาป่านี่ก็พอได้เก็บท่านผู้ชม อ้าวเฮาอยู่ไสละบาดนี่
จัก
ฮะ
จัก
เฮาอยู่ป่าใดบาดนี่ มันขึ้นหลงทิศหลงทางเด้อ ได้ยินเสียงหมาเฮาก็ปิดกล้องก่อน เพราะว่า เอ ไอ บ่มักเสียงหมาเห่า